นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อไม้ละ5 บาทนะทุกคน นี่ไม่ได้เล็กนะเนื้อไม้ละ5ทุกอย่าง5 บาทหมด อิสลามแท้ น่ากินมาก ดีทุกคน ดิฉันจะมารีวิวเนื้อไม้ละ5 บาท ไม้ละ5 บาทคือเนื้อไม้ละ5 บาท ไก่ไม้ละ5 บาทกึ๋นตับทุกอย่าง5 บาทหมด ทุกคนมาดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะเนื้อไม้ละ5 บาท เราก็จะกินกันจุกๆเลยซื้อมา20 ไม้นะจ๊ะ นี่ นี่ เนื้อโอ้โหมาอยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นจะแบบหอมมาก นี่เรากินเนี่ย เนื้อไม้ละ5 บาทโฟกัสไหม โฟกัสอันนี้ดิฉันเลือก อันนี้มีแต่มันนะทุกคนดิฉันเลือก มัน รู้สึก อันนี้มีแต่มันรู้สึกหยิบมามีแต่มันทั้งนั้นเลย มันเก็บไปก่อน มันเยอะเรากินมันเรา อันนี้มันเห็นไหม มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้นะ ปากก็บอกว่าลดความอ้วน แต่ก็กินแต่มัน มันมีความเป็นแบบเม็ดพริกไทยอ่ะ ฉ่ำมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง ขอกินก่อน คำนี้นี่ อันนี้มันมันนะ ตับก็ไม้ละ5 บาท เราจะกินตับไม้หนึ่ง ใน มาเรามากินกันเลยดีกว่า เนื้อไม้ละ5 บาท ถามว่า ขายเพื่ออะไรเนี่ย คือที่พูดอะหมายถึงว่า5 บาทมันแบบว่า ความเสียบยุ่งยากอะขาย10ขาย15ไปก็สิ้นเรื่องสิ้นราวนะ แล้วรสชาติเขาก็โอเคนะ อร่อย ไม้ละ5 บาท อันนี้คือตับ อร่อย อันนี้พริกป่น นี่ดีว่ะ เนี่ย พริกป่นใช่ไหม เรา เนื้อมันเลี่ยน มันก็จะเลี่ยน เราก็กินกับพริกป่นเลยจ้า นี่ นี่จ้า นี่ ปั้นข้าวเหนียวไป เผ็ด ต้องอย่างเนี้ย มันสะใจดี ชอบพริกแบบเนี้ย พริกใน อันเนี้ยพริกในข้าวเตี๋ยวไก่ เราคลุก มืออย่าไปขยี้ตานะทุกคน ชีวิตคนเรานี่แม่งจะมีอะไรมากมาย มีเงินซื้อของกิน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับตัวเองให้มันมากที่สุด โคตรได้ใจอ่ะ สุดยอด อร่อยมาก ไปนะทุกคน very good.